ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตื่นมาคุยนะคะ ถ่ายทอดสดตรงจากสตูดิโอ ห้า Modern ไนน์ ที วี เช้าวันศุกร์ที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
วันนี้ท่านผู้ชมดูรายการนี้ขอให้ทำใจว่าเละเกิดขึ้นแน่นอน
วันนี้ยังไง แน่นอนตั้งเละตั้งแต่แรกเลย
นั่นไงทำไมฮะ ทำไมฮะ
เละตั้งแต่
เละเพราะคุณเนี่ยแหละผมว่า
ไฟไฟไม่ติดป่ะไฟไม่ติดป่ะ
อย่างแรกไฟยังไม่ติดเลยฮะ
ทำไมครับ
อ๋อโลกร้อนครับผมประหยัดนิดนึงครับตอนนี้ต้องบอกว่าช่วยกันประหยัดนิด
เออเราเราประหยัดไฟ
อ๋
นั่นไง
นึงอาจารย์
อื
นั่นไง
อ
ใช่ครับ
เอ
ม
ผม
ตอนนี้ไฟยังไม่ติดเลยฮะ
อเออเออ
อ่ะเช้านี้นี่
ครับ
อาจารย์มาทั้งทีฮะ
อะไรฮะ
อืม
เออ
ผมขอบอกหนึ่งอย่าง
เรื่องอะไร
วันนี้นี่มีสาวแม็กซิมมาด้วย
อืม
ผมรู้แล้ว
นี่ผมเกริ่นแค่นี้ผมเกริ่นแค่นี้
ก็ถ้างั้น
ยัง
ก่อนแล้วกันนะ
ผมรู้แล้ว
ถ้างั้นไอ้เท่าจะตื่นมาเหรอ
อ๋อ
เอาอย่างนี้ดีไหมผมว่าเดี๋ยวผมขอคุณวู้ดดี้มาด้วยดีกว่า
ครับผม
ทำไม
เออ
คือตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน
อยู่ฝรั่งเศส
ปารีสปารีส
อยู่ปารีสอืม
อยู่ปารีส
ปารีส
แต่ไหนๆผมมาแล้วผมขออนุญาตติดต่อเขาหน่อย
ติดต่อหนุ่มหนุ่มจะคุยกับคุณวู้ดดี้
เอาเลย
อ่า
ติดต่อทางไหน
ว่ายังไง
ได้ไหมฮะทีมงานติดต่อคุณวู้ดดี้หน่อยได้ไหมครับ
อ่ะ
อ่ะโอเคฮะเรามาจากทางคุณวู้ดดี้เลยกันไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
วูดดี้
อ่าสวัสดีครับ
ไฟมาแล้วเฮ้
เย้บอสสวัสดีครับ
คุณวู้ดดี้
วูดดี้มาไฟมา
บอส
สวัสดี
เลย
อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทยสวัสดีครับทุกท่านไฟหายไปไหนอ่ะ
ไฟหายไฟดับ
ไฟดับ
ไฟดับบอสประหยัดประหยัดงบครับผม
ไฟดับแกไฟดับจริงๆ
ไฟดับ
คุณคุณวู้ดดี้ที่นู่นกี่โมงอ่ะ
ขณะนี้ที่นี่เวลาประมาณตีสามกับห้านาทีครับ
โอ้โห
โอ้โถคุณก็ยังอุตส่าห์
แล้วแกไม่หลับ
อุตส่าห์
ตื่นมา
แล้ว
เนาะ
ทำงานเนอะ
ไม่หลับไม่นอนเหรอ ไม่หลับไม่นอน
ก็จริงๆแล้วจะบอกจริงๆแล้วจะบอกว่าเอ่อต้องนอนเพราะว่าจะต้องตื่นมาถ่ายงานตอนประมาณตีห้าแต่
อ๋อ
ฮะ
ว่าไม่เป็นไรคิดถึงทุกคนคิดถึงมากจริงๆเมื่อวานนี้ไม่ได้เข้ารายการแล้วรู้สึกคัน
แน
นั่นไง คุณคุณวู้ดดี้ตอนนี้
่
คุณ
คุณคุณดังมากเลยนะคุณดังไปทั่วโลกแล้วนะตอนเนี้ย
คุณ เอ่อว่า
เออว้าว
ว่า
คุณดังไปทั่วโลกนะตอนเนี้ย
ดัง
ดังมาก
อ๋อเรื่องวิลสมิธหรือเปล่าเอ่ย
ดัง
อ่ะใช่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 
ใช่ใช่ครับบอสครับ
อ๋อเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้คุยกันในกองถ่ายก็เราเราเราก็ตกใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เช็คในข่าวในโซเชียลมีเดียต่างๆก็ปรากฏว่าเพิ่งทราบว่าจากที่เราสัมภาษณ์วิลสมิธในตื่นไอ้เกิดมาคุยเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเรามีซีนที่เราให้พ่อกับลูกนั้นแสดงความรักใช่ไหมฮะถ้าเกิด
อืม
ครับ
ว่าใครไม่ได้ดูปรากฏว่าเขาจูบปากกันก็ขำๆนะเราไม่คิดอะไรมาก หลังจากที่รายการเรา on ไปสองอาทิตย์ได้เนี่ยปรากฏว่าสื่อที่อเมริกาเขาก็นำไปเล่นต่อนะครับว่าเป็นอะไรที่มันน่าเกลียดเกินไปหรือเปล่าหรือว่าเป็นอะไรที่พ่อลูกคู่นี้เขาก็แสดงความรักแบบเป็นเรื่องปกติแต่ที่มันตลกก็คือว่าเมื่อวานนี้เพื่อนๆจากอเมริกาเนี่ย
เออเออ
เดี๋ยวโทรมาหาผมเยอะมากบอกว่ารู้ไหมว่าเขาพูดถึงรายการ
ฮะ
Woody Talk Show เขาบอกไทยแลนด์แล้วเขาก็บอกว่าเป็นรายการที่ทำให้พ่อลูกที่จูบกันได้คือไม่ว่าจะเป็นรายการข่าวรายการบันเทิงรายการ gossip หรือรายการทางเน็ตอะไรก็ตามเนี่ยทุก รายการพูดถึงข่าวของรายการเหรอครับทุกท่าน
เออเออ
อ่าอ่า
ก็เลยทำทำก็เลยเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ก็ตกคือเมื่อวานนี้มันมันตกใจมากกว่าว่าโอ้โหมันไปไกลขนาดนี้เชียวเหรออะไรอย่าง
อืม
ครับ
เงี้ยครับ
เออเจ๋งอ่ะแล้วก็ได้รับ
เออเจ๋ง
อืมอืม
จดหมายด้วยได้ได้ได้รับจดหมายจากใครไหนบอกหน่อยสิ
อ๋อก่อนก่อนที่เดินทางมาปารีสทางสำนักงานของวิลสมิธเนี่ยเขาส่งจดหมายมานะครับเขาบอกวิลสมิธอยากจะส่งของให้วูดดี้มากแล้วก็เอ๊ะจะส่งอะไรมาอาหารหรือเปล่าอะไรก็อยากได้อาหารปรากฏว่าเป็นจดหมายฉบับเดียวสั้นๆง่ายๆเลยนะครับพิมพ์ขึ้นมาและจดหมายเขาก็บอกบอกว่า นี่เป็นการสัมภาษณ์ที่สนุกที่สุดในรอบหลายปีขอบคุณ
อื ม
ฮะ
มากอะไร
เย
อ๋
เงี้ยก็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 
่
อ
ถือว่าเป็นเรื่องก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ
อ๋อโอ
อืมอืมอืม
เออ
เค
อ่า
เจ๋ง
อืมอืม
อ่าอ่า
อ่ะ
นะฮะ
อืมนะฮะ
แล้วขาเดินได้หรือยังหรือต้องนั่งรถเข็นอีก
มดดำฟังเสียงคุณผมจะเดินไม่ได้เนี่ย
เอ๊ะ <laughs> ที่นั่นอากาศเป็นไงบอสที่นั่น
อ่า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 
จะบอกจะบอกว่าอากาศอากาศที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะเย็นดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อเกร็งตัว
ครับ
เวลากล้ามเนื้อเกร็งเกร็งตัวเนี่ยมันก็จะเดินได้ยากนิดหน่อย
อืม
อ๋
อืมแต่หน้าหน้าใส
แล้วทำไม
อ
เออ
มากเลยนะเนี่ย
ก็แต่งหน้าไง
เอาแต่งหน้าแล้วเหรอ
เออ
เออแต่งหน้าช่างได้เนี่ยนั่งอยู่แถวเนี้ย
เออ
อ๋อแต่หน้าใสเนอะหน้า
นี่
ใส่กิ๊กเลยอ่ะ
ใสมาก
นี่จะบอกจะบอกจะจะบอกว่ายังไม่ได้อาบน้ำนะได้กินป่ะ
โหก็ก็ตี
สกปรกมาก
โอ้โห
สามคุณยังไม่อาบอีกเหรอเนี่ยตีสามที่นู่นเนี่ย
มันยังไม่นอนดีกว่าไหม
โอ้
นอนหรือยังอ่ะ
ต้องขอบอกว่ามีแต่คนชมหนุ่มกรรชัยนะครับเป็นพิธีกรที่เก่งมาก
เอา
เออ
เออ
อีกแล้ว
อ
เอ่อทีม
เออื
ม
ทีมทีมงานโปรดิวเซอร์ก็เลยถามผมว่าหรือว่าผมไม่ควรจัดแล้วแล้วให้หนุ่มมาแทนเลยตลอด
โอ้โห
ไม่ได้เดี๋ยวแฟนเดี๋ยวแฟนคุณเขาว่าเอาแฟนคลับคุณเขาว่าเอา
ไม่ได้
คุณหนุ่มมีเวลาให้เราหรือเปล่า
เออ คุณให้ผมมาทำไหมผมก็จะมาทำนะ
เออ
ไม่แต่มันวุ่นวายมากเมื่อกี้แบบโอ้โหเรื่องที่นั่งนี่โหทะเลาะกันใหญ่เลยสามคนเนี้ย
เออ เออ
แกกลับมาถ้ากลับมาไม่มีของฝากไม่ต้องกลับมาเนอะ
วุ่นวายจริงๆ
คุณเอายี่ห้ออะไรอ่ะปก
<laughs>
ติคุณก็ซื้อปกติคุณก็ซื้อหลุยส์วิตตองที่เซินเจิ้นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออเออ
อ่
โอ้โห
แกต้องซื้อมาให้ฉันแกต้องซื้อมาให้กลับมาให้ฉันบ้าง
า นั่นไงนั่นไง
กลับวันไหนครับบอสกลับวันไหนครับ
อัน อ่าเร็วๆนี้แหละครับเดี๋ยวได้รู้กันครับ
เร็วๆนี้นะครับผม
โอเคนะฮะ
มันไม่มีกำหนดกลับนะ
เอาเหรอ
อ่ะถ้างั้นถ้างั้นเดี๋ยวพักคุณวู้ดดี้แป๊บหนึ่ง
ตอนนี้ อยากรู้จริงๆว่าตอนนี้มีข่าวอะไรดังมากที่กรุงเทพ
ตอนนี้อะฮะตอนนี้มีเรื่องของเอ่อหนัง
หนังเรื่องอะไร
ใช่
อ่า
ซูเปอร์แมน
หนัง
ซูเปอร์แมนเขาอยู่ที่นั่นเขาก็ต้องได้ดู
เออ
อ่า
เออ
เออ
อ่า
อืม
มี
อ่าอ่า
ซูเปอร์แมน
ข่าว
เดินไปทั่วปารีสนะมีโลโก้ S อ่ะ
ฮะ
ห้อยเต็มเมืองหมดห้อยเต็มเมืองทุกคนตื่นเต้นมากว่าหนังจะเข้าฉายวันที่สิบเก้ามิถุนายนที่นี่
อ๋อเหรอ
อืมอืมอืม
ใช่ครับผม
อ่านะฮะ
เออเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราขอบคุณวู้ดดี้ก่อนแต่ว่าไม่ยังไม่ให้ไปไหนนะ
อ่ะ ฮะ
วันนี้จะให้ร่วมดีเบตด้วย
ครับ
อ๋อให้ร่วมดีเบต
โอเค
อ๋อ
ด้วย
ไหม
บอสร่วมดีเบตด้วย
อ๋อ ได้ได้ไป
ขอบคุณที่ตื่นมาตีสาม
ไหวไหม ยังไม่ได้นอน
ยังไม่ได้นอน
เอออ๋อยังไม่
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้นอน
ได้นอน
นอนคงไปแบบว่าละเลงอยู่ไง
อ่าอ่า
น่ารักจริงๆ
เออ
อ่าฮะ
ตื่นมาคุย